ทางนี้ทางนี้ไม่ต้องกลัวมีพี่อยู่ด้วย
อย่างน้อยต้องมีคน standby ที่ยานหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยหยิบพัวตีหน่อยหยิบพัวตีหน่อยหยิบพัวตีหน่อยหยิบพัวหยิบพัวหยิบพัวตีหน่อยพัวพัวหยิบพัวตีหน่อยพัวพัว
ไอบายพี่ไอโบไอเบ ไอบายพี่ไอโบไอเบโบไอบายพี่ไอโบไอเบ
เอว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 ทเวิร์กเอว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 ทเวิร์กเอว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  ตูดพี่ฟองแหลมจังอะ
น่าจะดี
นี่ไม่ใช่ตูดพี่
หนูดูตูดพี่ดิ
นี่จมูกหนู
นุ่นก็แหลม
หนูดูตูดพี่ดิ
เอาโย่ แล้วนี่คือเสียงจากเด็กวัด
เจ๊ขาดด้วย แล้วตูดโคตรดำเลยอ่ะ
แข็งแรงอยากเอาตูดมางัด
ตูดดำดำดำไม่ได้ดูป่า
แต่ละวันดีใจ
ทำไมพี่ก้องมีชุดไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมพี่ก้องมีชุดไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ
นอนหวิดนอนไหวตอดไปตอดมาไม่ผม
อ้าว แล้ว อ้าวนึกว่าเจหายก็ว่าอ้าวเจไปไหนวะ
ผมเห็นผมเห็นลุงไข่ใส่ใส่เสื้อเสื้อเหลืองอ่ะไอ้เสื้อส้ม
ฟังตัว ฟังตัว
เออน้องไข่ใส่เสื้อส้มอ่ะ
อ๋อก็เมื่อกี้ออกไงออกเข้าใหม่
เปลี่ยนสีลุงใครลุงใครเอาสีเขียวนี่ เขียว
Go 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 go
เขียวนี่ ใช่
ไป ไป
เอาไม่มีของเลยวันเนี้ยไฟก็ไม่มีเหรอ
มีมีไฟฉายมีไฟฉายสั่งมาแล้ว
ไม่มี
โอ้ยไอ้คนดู
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนดูดคนดูด
ตายแล้วเหรอ
ไปแล้วหนึ่ง
ตายยัง
ไอ้เหี้ย
มี
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเลยนะ
ไม่ไวเกิน
มีไฟฉายเพิ่งสั่งมา
ไปแล้วหนึ่ง
ไวเกิน
ไหนวะ
ใครไปอ่ะ
ลุงไข่แล้วไปทางไหนอ่ะเราเรา
เขารีบเกินนะทุกไข่
เราต้องออกยานทางนี้นะต้องออกทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้
ออกมาถึงแล้ว
นี่ไง โอ้ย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 
เฮียแล้วไง
จิบหายแล้ว
เราจะไปเอาของยังไง
เอาของไม่ได้
เอาไปเอาของไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
จริง
ลาก่อน
ไม่เอาก็ได้วะเล่นแบบไม่ต้องมีไฟฉายแหละ โอ้ยโอ้ย ไปทางไหนได้วะเนี่ย
เนี่ย
เฮียแล้วไม่ทันไม่ทันอย่างเงี้ย
โอ้ยมันดูด
ไม่ทันไม่ทันอย่างเงี้ย
มันดูดอะไร ดูดอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ไปเอาของแล้วมันกลับแล้วนะ
ไม่ทันแล้วพี่แรมเอาไม่ทัน หาทางเข้าดีกว่า ทำไมสภาพอากาศวันนี้มันห่วยแตกจังเลยอะพี่ฟอง ตามมาไหมเนี่ย พี่ฟอง
โอ้ย
อยู่ไหนกันหมดอะ
ครับ
อะไร
คนดูด
หาทางขึ้นได้ได้ก่อนวันนี้สิบโมงแล้ว เอาหาย มาเร็วมาเร็ว เราไม่มีทางเลือกเลยอ่ะเราจะต้องเข้าไปแบบไม่มีไฟฉายนะพี่ฟอง
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมืด
โอ้โห เข้ามาก่อน ฮัลโหล ฝั่งนั้นมีใครอยู่บ้างมองไม่เห็นเลย
โอ้ยตรงนี้มีของตรงนี้
มืดมาก
ไม่มีไฟ นี่พี่ฟองของของพี่ฟองของอยู่นี่ พี่ฟองถ้าออกจาก ถ้าออกจากประตูนี้ไป
เออ
เลาะไปทางซ้ายนะเห็น
นี่ กลัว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 
เข้ามาก่อน จำทางกลับยานได้ใช่ไหมออกเลาะไปทางซ้ายๆนะทางซ้าย ถ้าออกทางนี้นะยังไม่ได้ให้กลับ ไปเอาอย่างอื่นก่อน
มันกลัวมันมืดนะพี่
เราคำคำเอาเรื่องบางเรื่องเรายังไม่ต้องใช้ไฟเลย
เช่น
โดดข้ามกันนะ
โอเคมองไม่เห็น
ปึ๊บ
เอานี่ไงเพื่อนเพื่อนอยู่นี่
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมี
พี่แรม
ตันตันไม่ต้องมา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 
มีของกันบ้าง มีมีของกันบ้างหรือยัง
มีอะไรนะพี่แรม
ไม่ต้องมานะไม่ต้องมานะ
มีมีของกันบ้างหรือยังก็
มีข้างนอกอันใหญ่อันหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พี่ฟอง
ใครอ่ะใครเหรอ พี่มันก็ปาม
ไอ้มาร์กตัวจริง
ทำไมมันไม่พูดอ่ะ
มันมันมันหลอกลวงมันหลอกลวงถ้าตัวปลอมมันจะเต้นแบบเนี้ย ไปเดิน
ไปไปต่อ ไม่มีอะไรไหม
ถ้าเจอสัตว์ประหลาดก็ twerk twerk ใส่เลยพี่ฟองไหนสมมติว่าเจอสัตว์ประหลาดปั๊บ เออ <laughs> เออถ้าเจอสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดมาสัตว์ประหลาดมาทำไง <laughs> โอเคโอเค ตามนั้นนะตามนั้นนะ เสียงอะไร
มืดอ่ะพี่มืดอ่ะมืดอ่ะ
มืดอ่ะไม่มีไฟฉายอ่ะคลำคลำคลำ
เฮ้ยแต่ไม่ได้เสียงลุงไข่วะ ไอ้ข้างบนมีตะขาบ
พี่เรากลัว
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คพี่ฟองโดนอะไรพี่ฟอง
อะไร อะไร
เอ้า
อะไร
พี่ฟอง
เอ้ามารูปไว้
พี่ก้อง
อยู่นี่อยู่ไหนเนี่ยอะไร
เรากลัวมันมืดเกินไป
ไอ้มาร์คอยู่ไหน
ทางตรงทางตรงเริ่ม
โอเคเดี๋ยวให้พี่ฟอง
แล้วพี่ฟองอยู่ไหนอะ
พี่ฟองออกนอกยานไปแล้วจะกลับยานมาล่ะหรือว่าจะไปด้วย
เออ มันมืดเกินไป
หนูแค่เดินตามตามติดตูดพี่ไว้เอามือจับเอวพี่ไว้
มาครั้งก่อนพี่ก็เดินจับเอวหนูแล้วพี่ก็โดนลากไปอ่ะพี่จำไม่ได้เลย
เราไม่เข้าไปลึกเราเข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเราออกมาละเพราะว่าอีกสองชั่วโมงเนี่ยมันยานมันจะออก จับเอวพี่ไว้นะไอ้มาร์คมันมีอาวุธอยู่มาร์ค
ไอ้มาร์คไปแล้วอ่ะ
เร็วตรงมา
ยังไงไม้อยู่ข้างหน้าเดิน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 ติดติดไว้นะ กดคลิกขวาสแกนถ้ามีอะไรแดงๆก็วิ่งกลับ ไอ้มาร์ครอด้วย
เร็ว
พี่กลัว
ไปมีของมีของ
มีของนี่ไงนี่ไงเก็บเลยเก็บเลย พี่ฟองเก็บพี่ฟองเก็บ
เอา ไป
เก็บดิสิอย่าเก็บประตูดิ เออ เล็งดี
มันเก็บไม่ได้อะ
นั่งไหมนั่งได้ไหมโอเคได้ละ เดินเดินเดิน
พี่พี่เก๋เลย
เดี๋ยวพี่ประคบหลังให้
สวัสดีครับผม
พี่ประคบหลังให้ หนูอยู่ที่สองไป
อืม
ต้องการคนมีช่อง
ไอ้แม็กไอ้แม็กตัวจริงปะเนี่ยไอ้แม็กตัวจริงปะเนี่ย
จริงตัวจริง ไม่จริงนาง
<laughs> คนอะไรมันขี้ระแวงจังเลยวะ
มาส่งเสียงมาดิตัวจริงปะเนี่ย
ยังอยู่
ไอ้มาร์คเราต้องออกไหมอะเมื่อกี้บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะ
นี่มันทางเดินนะ โอเคงั้นไปทางนี้
บ่ายสามแล้วนะเมื่อกี้ตอนพี่เข้ามา
นี่
น่าจะตอนนี้น่าจะหกโมงแล้วอะ
นี่ แล้วก็ทางนี้
อันนี้คือทางออกเหรอ
มาทางนี้ ใช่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 
เฮ้ยตัวอะไรมา ปีเตอร์ปีเตอร์มาข้างหลังมาร์คปีเตอร์
คิว
ไปไปหนูไปที่สอง
เสียงอะไรอ่ะ
มอไซค์มอไซค์บ้านนี่มาร์ค <laughs> ไอ้แม่มทางออกจริงปะเนี่ยทำไมมันลึกจังอะ
มีของด้วย มันเป็นทางที่ผมมา
ไอ้แม็กตัวจริงปะเนี่ยไอ้แม็กตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงตัวเดิม
จริงจริงอ่ะ พี่ก้องกล้องมาเนี่ยนี่นี่นี่
โอเค หนูเอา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 ไหมเอาไหมเจออะไรก็หวนแล้ว
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาหนูกลัวหนูฟาดหน้าพี่อ่ะ
หนูมีคุ้มกันเองหนูอยู่ตรงกลางนะ
แล้วหมดแล้วหมดแล้วสวัสดีหมดแล้ว ใช่ ตกใจปีเตอร์
อะไรอ่ะ
เตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์
ถ้าเจอปีเตอร์ถ้าหนูทำอะไรไม่ถูกหนูมีของในมือหนูวางให้มันอ่ะมันจะได้ไม่ทำอะไรเพราะว่ามันอยากได้ของเฉยๆ
เฮ้ย โดด
ไปแล้วไปแล้ว
คิว
มืดมืด
ตามอยู่ตามอยู่ พี่ขันกุมให้
ไอ้โอ้ท่อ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 ตกใจท่อตกใจท่อ
<laughs> คนอะไรตกใจท่อ ถึงยังเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ออกเลยพี่บอลออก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  เย่ไปกลับกลับกลับทุ่มหนึ่งละหมาน่าจะออกมาแล้วนะระวังนะ หนูมีของในมือไหมเนี่ย
พี่มันก็มา
ปลอดภัยปลอดภัยขึ้นมาเร็วปลอดภัยขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
อ่า
ขึ้นมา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 ปลอดภัยปลอดภัย
ฟ้องขึ้นทางนี้ไปไหน นี่บันไดอยู่นี่บันได กดอีกดอี ทางนี้ทางนี้ เออ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้หมามันตะโกนใส่พี่ด้วยแหละมันหลอกมันหลอกมันปลอมเสียงพี่ฟองว่าพี่ไอ้มังตัวปลอม
เนี่ย
พี่เจแตก
จริงเหรอ
หมาไม่
เออ
หมาไม่ออกมาหมาไม่ออกมาตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ
มันตะโกนพี่ไอ้มังตัวปลอมเราจะได้ยินไม่เหมือนกันไหมสัตว์เวลามันเลียนแบบเสียงอะ
รออ้าว
เออ มันจะมันจะก๊อปเสียงที่เราคุยคุยกันน่ะไปพูด
อ้าวพี่เจม่องเหรอ
เอามองกันหมดเลยเหรอ
ใช่หมามันออกมาตอนหมามันออกมาตอนบ่ายสองอ่ะ
อ้าวสวัสดีเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เออหมาเกิดตรงหน้าเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นวะ
หมาเกิดตรงหน้าเลยอ่ะ
ซื้อไฟฉายไปฟองหน่อยสงสารวะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์แล้ว
ไงอ่ะ
แล้วอ่ะ
โอ้แสดงว่าตอนนี้เราต้องไม่มีไฟฉายเลยใช่ไหม
ใช่สามวันแล้วเนี้ยเราจะไม่ไปฉายเลย
อ่ะ
อื
เดี๋ยวคุ้มกันเอง
ม ดาวนี้มีหมอกนะดาวเดิมนะส่วนดาวอื่นก็เออค่อนข้างเอาเรื่อง
เอ้ยดาวเดิมน้ำท่วมนะ
คงต้องไปดาวเนี้ยแหละ
เราเดิมน้ำท่วม
ดาวดาวนี้น้ำท่วม
ใช่
ถ้าเข้าต้องรีบออกอ่ะถ้าเข้าต้องรีบออกอ่ะ
จะเอาจะเอาน้ำท่วมหรือจะเอาสุริยุปราคาล่ะ
สุริยุปราคาจะได้เงินเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สุริปราคาไม่มี
นั้นเอาสุริยุปราคา
แต่เริ่มมามันจะมี
เลยจัดไปเลย
มันจะมีพวกหมาเลยใช่ไหม
มีหมามีหมาตั้งแต่ต้น
มันจะมีหมา
ใช่
เกม
หมาตั้งแต่ต้นเกม
ใช่
มีพวกหนอนพวกอะไรอีกอ่ะ
ก็ห้ามห้ามเสียงดังนะ
มีพวกหนอนพวกอะไรอีกอ่ะ
ใช่ใช่
นั้นไปดาวหนึ่ง โอ
แล้วหนึ่งมีอะไรอ่ะ
สรยุสรยุปราคาไง
อันหนึ่งสุริยุ
ถ้ามีหนอน
ก็ยังดีกว่าน้ำท่วมไง
ถ้าพี่ฟองได้ยินเสียงกรึนพี่ฟองวิ่งไปเลยนะ
ว่านะครับ
จำได้ไหมว่าเคยเด็กเคยโดนเด็กในยานมาแล้วนะสุริยุปราคาระวังนะ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบๆนะทุกคนนะห้ามเสียงดัง
พึ่งเลยนะมาถึงเจอพึ่งหลังระยะเลยนะระวังด้วย
ไอ้เหี้ยนอนนอน
ไอสัตว์หนอน
ยังไม่ได้ไปเลยหนอน
มีภารกิจต้องฆ่าไอ้นั่นด้วยนะปีเตอร์
ถ้าได้ยินเสียงคลืนคลืนพี่ฟองวิ่งวิ่งกลับมาทางเดิมนะ วิ่งเลยนะจนกว่ามันจะหาย
กระแสนะไอ้ส่วนกระแสนะ
ไป
ไปเลยไปเลยไป
มันคือหนอนที่อยู่ใต้ดินเว้ย ไปไปรีบไปรีบไป มาเร็วมาเร็ว เอาอาวุธไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ไม่เอาไปป้องกันตัวหน่อยเหรอ
เดี๋ยวหนูก็ตาย
ไม่ต้องตายหรอกอยู่กับพี่ ได้เอ๋ ไม่มันมืด
มีของชิ้นหนึ่งมีของชิ้นหนึ่ง
ทางตัน เฮ้ยสว่างนะนี่สว่าง ลาลา ตัน ลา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 
เชียร์มืด
เป็นตัวจริงไหมเนี่ย
มืดมากมืดมาก มืดมากตัวจริง
ถอดทีหลัง
เฮ้ย
มันมืดนะมันแทบเดินไม่ได้อ่ะมันเดินกันยังไงวะ
เสียงอะไรอ่ะ
ทางนี้ห้องฟิลทางนี้ห้องฟิลมีแค่ฟิลวันเดียวไม่ต้องมาแล้วไปทางนู้นเลย
มันก็ตันหมดแล้วอ่ะ
ลุงอันนั้นลุงตัวจริงเหรอ
ตัวจริงหมดเลย
อ๋อตัวปลอม
มี
จริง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 
มีของสักชิ้นไหม
มีแค่ฟิลมีแค่ฟิลเลยอะ
ไม่มีเลย
ข้างบนก็ตันนะ
ทางขวานี่ก็ซ้ายข้างบนตัน
งั้นต้องไปอีกทางหนึ่งอะเด็ก
ตอนนี้ก็ตามตอนนี้ก็ตามลุง
ตันเหรอ
ทางหนีไฟมีทองก้อนหนึ่งนะทางหนีไฟมีทอง
อุ้ยนี่นี่นี่
อ้าว ทางนี้ตันเหรอ
เจออันนี้อันเดียว
ทางนี้ไม่ตันทางนี้ไม่ตันทางนี้ไม่ตันแต่มืดอ่ะ
พี่ก้องถอยมาก่อน
อะไร
ฟิลไว้ถอดทีหลัง
ถอยมาก่อนมืดมืด
ขี้ขวารัวๆขี้ขวารัวๆ
ใครวะน่ะ
คนอื่นไปไหนมาแล้วอ่ะ
ลุงเข้าไปแล้วอ่ะ
เดินไปแล้ว
อยู่นี่ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ซอยไอ้สลามนะสลามอยู่ขวามือ
เมื่อกี้มาจากกูเลย
สลามมาเร็วเร็ว
เดินไปหาลุงแล้ว
มี ไอ้ตัวขโมย
ปีเตอร์
โอ้ยมัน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 ห่วงกุญแจอย่ายุ่งกุญแจมันนะ
โอ้ยมองไม่เห็นหน้ามืดนะไปไหมฟอง อุ้ยสลามสลาม
วาวอ่ะปิดวาวก่อน
สลามมาสลามมา
ปิดวาวให้ปิดวาวให้
ตรงเนี้ย พี่ฟองเรามาสองคนนะแล้วพี่ขี้หลก ต้องกลับอ่ะ
พี่หนูกลัว
ทางนี้ทางนี้ไม่ต้องกลัวมีพี่อยู่ด้วย
อย่างน้อยต้องมีคน standby ที่ยานหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยหยิบพัวตีหน่อยหยิบพัวตีหน่อยหยิบพัวตีหน่อยหยิบพัวหยิบพัวหยิบพัวตีหน่อยพัวพัวหยิบพัวตีหน่อยพัวพัว อ่ะอ่ะแล้วกูอยู่ห้องตันกูอยู่ห้องตันแล้วกูทำอะไรได้เนี่ยกูทำอะไรได้กูทำอะไรได้โอ๊ย
อะไรวะเฮ้ยเสียงเขาตัดไปอ่ะคืออะไรวะ
ตายสองคน
พี่ฟองพี่ฟองตายอะไรเมื่อกี้
เอ้าสลามไม่มีของด้วย
หนูโดนสลามอ่ะ
ต้องให้สลามออกมาก่อน
พี่บอกว่าหยิบพัวตีหน่อยหยิบพัวตีหน่อยเดี๋ยวได้ยินพี่พูดไหม
กัน
ได้ยินหนูก็กำลังไปหยิบพวกแล้วสลามมันมาพอดี
อ่ะเข้าไปหยิบของคนหนึ่งหยิบของชิ้นหนึ่งตรงศพเขาอ่ะพอแล้วมั้งกลับเลยก็ได้อย่าไปเอาฟิลละ
พอพี่เราสองคนก็ไรประโยชน์เลย
ไหนจะไปกลับทางไหน
มานี้ก็ได้เดี๋ยวตามมาตามเสียงมา
ถามไปนะ
อย่าให้มาร์คมันกลับเองเดี๋ยวนี้ไปเอาฟิลละ เอาเจไปไหนอะ
โอ้ยเอ้ยมานี่
เอาเจเอาเจตามไปมาร์คมาเลยถ้างั้นเจตามไปมาร์คไปออกเลย
อยู่นี่อยู่มัด
เจ๊ระวังอ่ะ
เอ้า
นี่จะไปนี่ไปนี่ไปเอาฟิลแล้วนะ
<laughs> พี่เจระวังพี่เจระวังเออ
ไอ้ เหี้ย
พี่เจระวังเออ
ตามไปเก็บของไอ้มาร์คก็ตามมา
โอ้โหแล้วมาตีเรา
ตีสลามอยู่
อ่า
ตีสลาม
ลงมา
ตีสลาม
อะไรวะเนี่ย
อ่า
พี่เจระวังเออ
ตีสลามพี่มันตีสลาม
มานี่มานี่เจ๊ไปไหน มานี่
เนี่ยมีบันได
พี่บอกตายท่านฟานโค้งด้วยอ่ะ
มานี่ วิ่งกระโดดนะ
ไปแล้วว่าตามนี้เลย
กระโดดวิ่งแล้วกระโดดกระโดดข้ามมา
ถ้าจะทำ quest ตีตะขาบ
อ่ามา
ไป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 
พี่เล่นไปไหนอ่ะ
พี่แรมอยู่ข้างนอก
พี่แรมต้องไปอีกทางนึงอะทางที่ผมบอก
เนี่ยถ้านอนถ้านอนมันจะดังครูครูครูเงี้ย
มันจะไม่โดนหนอน
นี่จะไปเอาฟิวละ
ต้องไปตรงทางหนีไฟอ่ะ
เจอหนอนต้องทำไงอ่ะ เงียบ
มีหมามีหนอนแล้วนะรอนะ
ผู้หญิงแก๊งนี้อันตรายน้องบอก
เจอหนอนต้องเดินย้อนกลับไปมีหมาด้วยนะ
เรียบร้อย
ใครตายอ่ะ
ต่อหน้าต่อตา
พี่แรม
พี่แรมมา
พี่แรมสวัสดี
ตอนเด็ก
No
เฮ้ยเราจะเจ๊งแต่วันแรกไม่ได้นะ
ถ้ามีหนอนมันต้องไป ต้อง ต้องไปทางกลับทางหนีไฟอ่ะที่ผมที่ผมบอกอ่ะ
คือไอ้หนอนไอ้หนอนไอ้หนอนเฮี้ยนี่แม่งแบบขึ้นขึ้นมาข้างบนแล้วแม่งก็ยังโว้โว้อยู่นั่นน่ะ
มันดักทางลงเหรอ
มันมันต้องไปตรงทางต้องไปเนี่ยปีนท่อตรงทางหนีไฟที่ผมบอกอ่ะไปได้
เออมันลงลงไปมัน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 ซวบขึ้นมาเลย
อ๋อต้องปีนด้านข้างไปเหรอ
ใช่ สองคนนี้ไม่น่ารู้
เออ
ฉากพี่เจตีมาร์กเมื่อกี้นี้อยากจะมอบเพลงนี้ให้มากเลยมาร์กจนไม่เห็นกับตา
เจมาเอานี่ไป นี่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 เอานี่ไปแล้วก็ไปแบกไอ้มาร์คไอ้นี่วางไว้ไอ้นี่มันหนัก
จนว่าใจมันเจ็บ
แล้วทำไมหนูตายก่อนพี่ก้องวะ
เออเอานี่แกะศพไอ้มาร์คไปไปหยิบศพไอ้มาร์ครถ
หนูโดนสลามไม่ใช่เหรอ
เอาไปวางไว้ตรงบันไดก่อนจะได้ลนลงไปอ่ะ
พี่ว่า หนูได้ยินพี่พูดพูดแบบเป็นคำไหมตอนพี่โดนในเนี้ย
หรือว่าลงไปแล้ว
ไม่ได้ยินเหมือนกับคนจมน้ำแล้วหยิบปุ้ยปุ้ยปุ้ยหนูผลักออ
ยัง
<laughs> โอ้ยหยิบบัวหยิบบัว
กไงหนูก็เลยหันไปเพื่อที่จะหยิบพวกแต่ว่าแบบไม่เห็นสลามไงสลามก็เลยแรบก็เลย
หยิบบัวหยิบบัว หยิบบัวหยิบบัวเหรอ
ศพใครอ่ะ
พี่เจพี่เจพี่เจวิ่งนี่พี่เจวิ่งนี่พี่เจ อ๋อหรือว่าหรือว่าเราได้ยินไม่เหมือนเขาวะ
ได้ยินได้ยินมันมันพี่เจ๊
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยไปพร้อมศพ
เฮ้ย
สวนกระแส
จะโดนอะไรอ่ะ
สวนกระแส
หนอนไง
โดนหนอน
หนอน
ที่ต้องวิ่งหนี
อยู่ข้างตึกคิดว่ามันจะไม่โดนนะน่ะ
แต่พี่เจตีหัวผมเมื่อกี้
จนไม่เห็นกับตา
เด้อ
ระวังนะเออ
ขอเดิน
อ๋อวันนั้นที่เราผ่านเราอาจจะได้เพราะว่าสุริยุปราคานี่แน่เลย
ไม่รู้
เกี่ยวไหม
ลาเธอได้สักทีลาก่อน
<laughs> ตายหมด
ตายหมดเลย
เออ bye bye ทุกคน
ตายหมดไม่เหลือเลย
จะเหลือตังค์ไว้ซื้อไฟฉายมันอ๋อเราไม่มีตังค์ให้หักอยู่แล้วปะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องปาครับผมสวัสดีครับ
พรุ่งนี้แกง
อืม
ผู้หญิงแกงนี้อันตราย
ของเรามีห้าร้อย
สอง
ไม่ครับผมไม่เกี่ยวครับพี่เจ
ตาย
อันตราย
เป็นคนวางระเบิดแล้ว
กันหมด ตายกันหมดทุกคน
ฟาดครับ
สภาพ
impostor ในหมู่เรา
สภาพ
ไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับ
ระวัง หัว ไม่คำคำว่าระวังจากแบบ
เขาผิดไปแล้วครับ
แบบหัวเลย
กูได้ยินกูได้ยินเสียงไอ้ไอ้แหลมมันมาเตือนไม่ใช่เหรอวะ
ระวังหัว
ใช่มันมีหนอน มีทั้งหนอนมีทั้งหมาเลย
ทองอยู่
เราต้องให้พันอันนี้
เออแต่ทอง ทองไม่มีจริงตอน
อันนี้ อันนี้ยังแค่สัปดาห์แรกครับแค่แค่พันแค่ร้อยสามสิบ
ทองน่าจะอยู่ในศพพี่แหลม ใช่ไหม
ทองโดนหนอนแดกไปแล้วไง
โอเค
โอ้โห
โอเค เอาไอ้โกโก้ ไม่มีไฟอีกแล้ว
หยิบของไปไหนอ่ะ
ไม่มีไฟอีกแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ยสริยุปราคาปะเนี่ยหรืออะไร
เอ๊ะปกติปกติ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
จนมาเห็นกับตาจนพระใจมันเจ็บ
เนี่ยถ้ามีหนอนนะให้ปีนท่อตรงทางหนีไฟกลับมันจะได้ไม่เจอหนอน
ท่อไหน
นู่นซ้ายมือนู่นนะ
อ๋อ
โก้
โกโก้
มีอะไรจะ
ต้อง
อย่ามืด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 
มีอะไร
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
จัด
มีใครตามผมมาไหมอุ๊
โอ้ย
เลย
ไม่เขาเอา
มือวางมันฆ่า
ทางตันทางตัน
มือวางมันฆ่าสองคน
แล้วที่ตีพี่ก้องก็ไม่มีนะเนี่ย
ตันตัน
มืดอ่ะ
มืดมองอะไรไม่เห็นเลยต้องการไฟฉาย
ซ้ายตัน ซ้ายตัน นี่มีอันนี้หนึ่งอัน
พี่เจตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริง
ที่ขวาสแกนรัวๆมันจะเห็นทางเดิน
มืดมากแม่ลองด้วยมีตัวอะไรไม่รู้
มืดหมดเลย
ทำไมไปทางไหนก็ตันวะเนี่ย นู่นนู่นนู่นทางนี้ทางนี้ เอ้ากูมาคนเดียวเหรอ
กระโดดวิ่งแล้วกระโดดกระโดดข้ามมา
ไม่มีของเลยเหรอแถวเนี้ย
เฮ้ยนี่ตรงนี้มี เฮีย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 ครับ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  ข้างล่างมีอะไรไหม
มีกุญแจหนึ่งดอกแล้วก็มีห้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวนี้ยิงได้ระวังนะตกระวังตะขาบนะ
เงียบ
ห้องที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีของ
มันมันมีฝั่งนั้นน่ะแต่มันมีตัวยักษ์อ่ะมันไปไม่ได้ ข้างบนน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย
ระวังตะขาบนะตะขาบอยู่นี่นะ
นี่อะไรวะ
ไหน
เนี่ยทางเข้าในห้องเนี่ย
ยัง
อ่ะพี่ฟองฝาก
ลองสแกนไปเดี๋ยวสแกนไป เนี่ยอยู่ขวามือเลยเนี่ย
พี่ฟองฝากเอาของกลับนะเผื่อกลับ อย่าตุยนะ เอาไม่ตอบด้วย
มือปลอม
เดินแบบ
มือปลอม
อย่าตุยนะ มันต้องไปทางไหนอ่ะไปทางหนีไฟไหม
ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
มันมันเข้าไปได้ไม่เก้แน่แต่มันมีมีตัวไงมันเลยไปไม่ได้ไง
ฝั่งโน้นน่ะ
ไปออกกันดีกว่าไปอีกฝั่งนึง
แล้วฝั่งเนี้ย
ยังไงเอาของกลับก็ได้นะพี่ฟอง
เอาของมาก่อนก็ได้ของมาก่อนก็ได้ไปกันเลยไปเลย
มาเข้าอีกฝั่งหนึ่งกัน ฝั่งนั้นน่าจะตัน มันไม่มีไฟฉายอะมันลำบากอะไม่กล้าเดินกลัว กลัวไหมถามจริงกลัวไหม
กลัวดิหนูไม่กล้าเดิน
กว่าที่
หมายถึงกลัวกลัวไม่ได้กลัวสัตว์ประหลาดนะกลัวไอ้สองตัวข้างหลังเนี่ย
เลยอะ <laughs> พี่เจ
อะไร
ดูดิมีอาวุธป่ะพี่
กลับไปป่ะน่ากลัว
เฮ้ยไอ้หมาฆ่าแล้วเหรอ
กาแล้วแหละ
ตกใจ
ไอ้หมาฆ่าแล้วนี่ไงตัวยักษ์
อ๋อปะยักษ์
ไอ้หมามีที่ตีไหม
มาตัวจริงเปล่า
จริง
ไอ้หมาฆ่าไปแล้วเหรอหมามีอาวุธไหม
ไม่เชื่อ
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
อาวุธหน่อย
ยิงยิง
นั่นแหละคืออาวุธนั่นน่ะป้ายสต็อปอะ
อ่า เอาเลิกแล้วเอาเลิกแล้วเอาแล้วตัวจริง
หมาคุ้มกันเราได้หมาคุ้มกันเราได้
มันมีอาวุธคนเดียวตอนเนี้ย
นะ
เดินตามติดติดเดินตามติดติด มันเหมือนมันวนมาทางเดิมยังไงไม่รู้อะ
นี่นะห้องฟิว
มันไม่ค่อยมีของอะ
ไม่ของ
ใครละ
เจ้าของเจ้าของเจ้าของ
มีฟิว
ไอฟิว
ฟิวฟิวไข่แล้วนะ เอาเลยไหม เอาเลยออกเลยไหม
ประตูเปิดไม่ได้อะ
ตันแล้วอ่ะ มันจะต้องเอาแล้วออกเลยมั้ง
ไปเปิดประตูท่องฟิลไปเลย
ไหนห้องฟิวไหนวะ
ฟิวแล้ว กลับเลยก็ได้มั้ง
หาแน่หาแน่
ไป
ตรงมาตรงมาตรงมา
รอหน่อยรอหน่อยโอ้รอบนี้สบายสบาย ตรงไหนวะมืดชิบหาย
ตรงมาเลย
มีใครมือว่างมั่งมีใครมือว่างนี่นี่ทอง
มีครับมี
มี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 
ทอง
ครับมีครับ
ทองทองทอง
มา
พี่เจียนี่ไป
พี่ฟองกันไหม
มีอะไรอีกไหม ไม่เอา
มือมือเต็มแล้วเหรอ
ถือทองเต็มแล้ว ทองสำคัญด้วย ปกป้องฟองด้วยนะ
ปกป้องอะไรล่ะผมมีแต่ฟิวเนี่ยหนักก็หนัก ไม่น่าจะมีตัวอะไรหรอกมั้งเพิ่งใหม่สามเองชิวๆวันเนี้ย
หมายังโผล่มาเลยตอนบ่ายสอง
ต้องการไฟฉาย โอ้ โอ้
อะไรวะ ยังไม่ได้มอดยิปปี้เจอแล้วแต่ว่ามันลง
โอ้โอ้โอ้
คนอ่ะ
น่าจะ quest นี่แหละเพราะ quest มันหายไป
quest ใครวะ quest ใครวะของของแรมหายากนั่นก็ quest เองอะแหละ
เจอแหละ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ปี้ แต่ว่าลงไม่เป็นมันต้องลงมอดอื่นทับกันด้วยอ่ะยังไงก็ไม่รู้
อุ้ยเป็นพันเลย
ของ quest มาไง
โอ้โห
เฮ้ยรอบนี้ได้ทองกลับมาครับรอบนี้ได้ทองกลับมาครับ
ไม่ได้เอาทองตกแล้วใช่ไหม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
วาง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 ไอ้
วางสิวางได้สแกน
โอ้หนึ่งพันโอ้โห
หนึ่งพัน
เอ๊ะออกออกงานเลยละกัน
สองว่า ไปเลย
สบาย
เฮ้ยรอดหมดเหรอ
ตัวปลาต่อไปตายหมด
รอดหมดเหรอ
ร้อนหมดร้อนหมดร้อนหมด
หมด
มีตังมีตังซื้อไฟฉายให้พี่ฟองเอาไปผ่านแล้ว
เฮ้
ซื้อมาไว้สักสิบอันไฟฉาย
ทเวิร์ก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 
ดึบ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 
อ่ะเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ
เฮ้ย
เรดเอส
ตัว mimic มันไม่ไอ้นี่แล้วเหรอมันไม่ใส่หน้ากากแล้วเหรอ
มอดเอาหน้ากากมันออก ให้มันตัวคล้ายๆเรา
ขายหมดเลยอ่ะ
แล้วเตรียมตัวเอาของไป
ขาย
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 ขายหมด
หมดขายหมด
หายหมดเลย
เลย
ขายหมดขายหมด
เอาตังค์ไปซื้อของ
ขอให้ไฟฉายลดราคา
โอ้ยเบียดจังวะ โทษทีนะเอาตังค์ไปอัปเกรดยานเนี่ย นี่ถ้าเล่นกันยี่สิบกว่าคนทำไงวะเนี่ย มันจะอยู่กันตรงไหนได้วะ
อ้อยวิ่งไม่ออก
อยู่ข้างนอกเหรอข้างนอกได้ไหมเราสามารถอยู่ข้างนอกได้ไหม
ได้ครับผม
ออกห่างๆก่อนดีกว่าออกห่างๆก่อนดีกว่าอันตรายวะ
<laughs> ฟองหนีเลย
อันตรายวะ
ฟองหนีแล้วทำไมอ่ะ ฮึบ
เมื่อคืนไปกันถึงห้าร้อยเมื่อคืน
โอ้
รอรับของ
หมดแล้วเหรอ
แล้ว
หมดแล้ว
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, you crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้.